คลื่นลมแรงในฤดูมรสุมถือเป็นช่วงเวลาวิกฤตที่ชายฝั่งทะเลของประเทศไทยระยะทางยาว สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร ต้องเผชิญกับปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลที่มากกว่าปีละ ห้า เมตร ซึ่งอ่าวไทยนั้นมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหากัดเซาะสูงกว่าฝั่งอันดามัน
ท่ามกลางความสวยงามของธรรมชาตินะคะที่เราเห็นนกนางนวลนั้นกินปลาตัวเล็กตัวน้อยแต่หากไปดูที่บริเวณของชายฝั่งนั้นจะพบว่านะคะพื้นที่ของหาดบางแสนแห่งนี้ค่ะถูกกัดเซาะเป็นจำนวนมากนั่นถือว่าเป็นจุดวิกฤตจุดหนึ่งค่ะ
ชายฝั่งจังหวัดชลบุรีมีลักษณะทางกายภาพเป็นจุดรับกระแสคลื่นและการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์จากที่ดินกลายเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งรุนแรงแม้จะมีความพยายามเสริมทรายบริเวณชายหาดสร้างกำแพงกั้นคลื่นและเขื่อนกันคลื่นนอกชายฝั่งแล้วก็ตาม
ตอนนั้นมันก็ดีตอนนี้มันร้ายอ่ะ ก็ลมคลื่นมันใหญ่กระทะดินออกหมด
ส่วนใหญ่ก็คือชายฝั่งก็จะมีปัญหากับชาวบ้านที่อยู่ริมชายฝั่ง
ใช่น้ำก็ท่วมอีก
ปีนี้มันลึกเข้าไปเยอะขนาดไหนคุณลุงถ้าจากความรู้สึกของเรามันคืบกัน
ฮะ ก็ถึงบ้านเลยอ่ะแต่นี่มันก็ไม่ถึงทะเลนะมันก็ประมาณขยะนี่ก็รถก็ คลื่นใหญ่มาน้ำก็ซัด ก็ก็ถึงบ้านเลยอ่ะดินมันแบ่งออกไปเยอะเป็นแอ่งสูงเลยอ่ะ
และหากพิจารณาจากข้อมูลย้อนหลัง ห้าสิบ ปี จะพบว่าชายฝั่งถูกกัดเซาะไปแล้วกว่า แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร สูญเสียพื้นที่ชายฝั่งไปกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบสอง ไร่ หรือสูญเสียที่ดินมูลค่ากว่า หนึ่งแสนล้านบาท
ที่ผ่านมาเราก็มีการสร้าง เหมือนกับเป็นกำแพงกั้นเขื่อน หรือว่าเป็นเขื่อนหินทิ้งนะครับ แต่แนวทางในอนาคตต้องมาศึกษากัน ท่านนายกเทศบาลท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มเนี่ยบอกว่าได้ไปดูงานในต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่น่าจะเป็นข้อสังเกตและควรทำก็คือการถมทรายนะครับ การเติมทรายตรงนี้จะช่วยนะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่จะ มีผลตามมาที่ทำมันคือทำลายป่าชายเลน ป่าชายเลนเนี่ย เป็นที่อนุบาลสัตว์ เป็นที่อยู่นะของสัตว์เล็กๆนะเพื่อจะเติบโตต่อไปนั้นวันนี้เนี่ยปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยผมเนี่ยได้ให้นโยบายกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกำลังทำแผนรวมทั้งประเทศนะครับที่จะแก้ไขปัญหาทั้งระบบครับ
นายณรงค์ คุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข จังหวัดชลบุรี เปิดเผยกับทีมข่าว Voice ที วี ว่า ปัจจุบันทางเทศบาลทำได้เพียงการถมทรายสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เนื่องจากตลอด สาม ปีที่ผ่านมา พื้นที่ชายหาดสูญเสียหรือหายไปแล้วกว่า ยี่สิบ เมตร
คือผลการศึกษาเบื้องต้นเนี่ยก็จะต้องมีการเติมทรายเป็นที่แน่นอน แต่เติมทรายแล้วเนี่ยเราจะทำลักษณะเป็นเกาะ ซึ่งเรียกว่า headland หรือเปล่าเนี่ยผมจะจะให้คำตอบได้ต่อเมื่อผลการศึกษากับการทำสิ่งแวดล้อมที่สำเร็จนะครับ ซึ่งตรงนี้เราได้งบประมาณ สิบ ล้านบาท จากกรมทรัพยากรธรรมชาติและชายฝั่งทะเลแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่าง อยู่ตอนนี้จัดจ้างผู้ที่จะมาศึกษาแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องรอผลอีกสักระยะหนึ่ง ถึงจะทราบว่าการเติมทรายแล้วเราจำเป็นที่จะต้องทำ headland หรือไม่นะครับ เนื่องจากว่าผมก็เป็นห่วงว่าในการทำ headland เนี่ยมันก็จะเป็นการดักทรายก็จริง แต่ว่าเราอยากให้ศึกษาให้ให้ครอบคลุมทั้งหมดว่าถ้าในการทำดักทรายที่บางแสนแล้วเนี่ยการทำผลผลกระทบที่เกิดขึ้นในอนาคตจะต้องไม่ไปทำให้เทศบาลข้างเคียงเช่นเทศบาลบางพระหรือเทศบาลอ่างศิลาเนี่ยผลกระทบจากการที่เราแก้ไขด้วย เราอยากจะแก้ไขในภาพรวมนะครับ
ล่าสุดหลายหน่วยงานจะสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อแก้ไขปัญหากัดเซาะชายฝั่ง โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองเตรียมงบประมาณเกือบ ยี่สิบห้า ล้านบาท สร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมทะเล ด้านกรมเจ้าท่าเตรียมใช้งบประมาณ แปดสิบเอ็ด ล้านห้าแสนบาท ศึกษาวางแผนแม่บท และสำรวจออกแบบเพื่อเสริมทรายหาดจอมเทียน และค่าเสริมทรายชายหาดพัทยา ขณะที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจัดสรรงบประมาณ ห้าสิบสอง ล้านบาท เสริมสร้างองค์ความรู้ในการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง ยี่สิบสาม จังหวัด โดยจังหวัดชลบุรีจะเป็นจังหวัดแรกที่มีการนำร่องดำเนินการจัดการชายฝั่งแบบบูรณาการ สุบงกตสุขแก้ว Voice ที วี รายงาน